สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มนวัตกรรมทางการพยาบาล
หมอนรังนอนป้องกันแผลกดทับในผู้ป่วยเด็กวิกฤต
Pillow and sleeping nest to prevent bed sore in pediatric ill critically patients.
นวัตกรรมจัดขึ้นโดย
ดิฉันนางสาวกนกกร แมลงภู่ทอง
ดิฉันนางสาวกนกพร จักรา
ดิฉันนางสาวนฤมลเถนว่อง
และกับผมนายดนุเดชแก้วกล้าครับ
โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาประจำกลุ่มนวัตกรรม คืออาจารย์เพ็ญนภาเพชรเล็กค่ะ จากการที่อาจารย์ที่ปรึกษาประจำกลุ่มนวัตกรรม ได้นำกลุ่มนวัตกรรมขึ้นไปดูสภาพปัญหาจากสถานการณ์จริง บนหอผู้ป่วยเด็กกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลตรัง ทางกลุ่มนวัตกรรมได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่สำคัญคือ การเกิดแผลกดทับ และการยึดตรึงในผู้ป่วยเด็ก เพื่อไม่ให้เกิดการเลื่อนหลุดของอุปกรณ์ทางการแพทย์ในผู้ป่วยเด็กวิกฤต ผู้ป่วยเด็กวิกฤตที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลมากกว่า 72 ชั่วโมงขึ้นไป มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวร่างกาย ที่มีการใส่อุปกรณ์ทางการแพทย์ทำให้ผู้ป่วยเด็กไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ทำให้เกิดแผลกดทับบริเวณต่างๆของร่างกายได้ การเกิดแผลกดทับส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยทำให้เกิดความไม่สุขสบายจากการปวดแผล ถ้าแผลมีความรุนแรงมากขึ้น ผู้ป่วยจะประสบภาวะแทรกซ้อนในรูปแบบต่างๆ เช่น เซลล์เนื้อเยื่ออักเสบ ติดเชื้อในกระแสเลือด ติดเชื้อที่กระดูกข้อต่อ เนื้อเน่า หนังเน่า และมะเร็งบางชนิด ซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ จากความซับซ้อนของโรค ผู้ป่วยเด็กวิกฤตจึงจำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยเครื่องมือพิเศษ อุปกรณ์ทางการแพทย์หลายชนิดที่ติดกับตัวผู้ป่วย เช่น การใส่ท่อช่วยหายใจ การใช้เครื่องช่วยหายใจ อุปกรณ์ติดตามสัญญาณชีพ การให้ยาและสารน้ำทางหลอดเลือดดำ การให้อาหารทางสายยาง เป็นต้น จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการยึดตรึงแขนของผู้ป่วย เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเลื่อนหลุดของอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเป็นการลดการเคลื่อนไหวของร่างกาย เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเด็กเหนื่อยหอบมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อการรักษาของผู้ป่วย
ทางกลุ่มนวัตกรรมจึงเล็งเห็นปัญหา และคิดจะทำนวัตกรรมหมอนรังนอนเพื่อป้องกันแผลกดทับในผู้ป่วยเด็กวิกฤต Innovation Pillow and Sleeping Nest to prevent bed sore in pediatric ill critically patients.
ครับจากที่ทางกลุ่มนวัตกรรมนะครับผมได้ทบทวนวรรณกรรมนะครับพบว่ายางพารานะครับผมเป็นพืชเศรษฐกิจในภาคใต้อีกทั้งยังมีคุณสมบัติในความยืดหยุ่นนะครับผมแล้วก็มีความทนทานสูงมีความเหนียวและยึดติดดีนะครับรวมทั้งมีคุณสมบัติจำเพาะในการกระจายน้ำหนักจากแรงกดทับนะครับช่วยรองรับสรีระของร่างกายลดอาการบาดเจ็บจากแรงกดทับที่เป็นปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดแผลกดทับและยังช่วยในส่วนของระบบไหลเวียนโลหิตร่างกายครับ ครับซึ่งทางกลุ่มนวัตกรรมนะครับผมได้มีวัตถุประสงค์นะครับผมคือเพื่อใช้ในการศึกษา นวัตกรรมนะครับหมอนรางนอนการป้องกันแผลกดทับในผู้ป่วยเด็กวิกฤตครับแล้วก็เพื่อศึกษาความพึงพอใจของพยาบาลในการใช้นวัตกรรมหมอนรางนอนเพื่อป้องกันแผลกดทับในผู้ป่วยเด็กวิกฤตครับ
ค่ะชิ้นงานของนวัตกรรมนะคะ มีประโยชน์และคุณค่าดังนี้ค่ะ คือ 1 ช่วยป้องกันการเกิดแผลกดทับ และช่วยลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ในผู้ป่วยเด็กที่เข้ารับการรักษาในกลุ่มผู้ป่วยเด็กวิกฤตได้ค่ะ 2 นะคะ ชิ้นงานนวัตกรรมมีการใช้ยางพาราเป็นส่วนประกอบ ซึ่งเป็นวัสดุท้องถิ่นที่มีคุณสมบัติที่ให้ความยืดหยุ่น รับน้ำหนัก แรงกระแทกได้ดี ช่วยป้องกันการเกิดแผลกดทับในกลุ่มผู้ป่วยเด็ก และยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราได้ค่ะ ค่ะสำหรับขอบเขตในการศึกษานะคะ ด้านกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก็เป็นผู้ป่วยเด็กที่มีอายุระหว่าง 1-5 เดือนที่เข้ารับการรักษาในหอผู้ป่วยหนักกุมารเวชกรรม โรงพยาบาลตรังค่ะ ตั้งแต่ 72 ชั่วโมงขึ้นไปจำนวน 3 รายค่ะ ขอบเขตด้านพื้นที่นะคะ ก็คือหอผู้ป่วยหนักกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลตรังค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นรูปแบบของนวัตกรรมที่ทางกลุ่มนวัตกรรมได้ออกแบบขึ้นมานะคะ จะมีส่วนของหมอนรองคอนะคะ มีส่วนของอุปกรณ์เรสเทนค่ะ มีส่วนของเบาะหมอนรังนอนนะคะ
ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินงานนวัตกรรมนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตชิ้นงานนวัตกรรมในครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วย หมอนยางพาราค่ะ ผ้าคอตตอน ตีนตุ๊กแกและฟองน้ำค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการผลิตนวัตกรรมค่ะ นวัตกรรมของเรานะคะจะมีอยู่ 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นหมอนยางพาราค่ะ ส่วนที่2นะคะจะเป็นปลอกหุ้มหมอนนะคะ ส่วนที่3ค่ะจะเป็นสายเรสเทนนะคะ ส่วนของหมอนยางพารานะคะ เราจะนำหมอนยางพารานะคะ มาตัดมาหล่อแล้วก็เพื่อให้ได้รูปแบบที่ต้องการนะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 60 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะ เมื่อเราได้รูปแบบตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะห่อหุ้มด้วยผ้าคอตตอนค่ะ เป็นปลอกหมอนนะคะ และในส่วนที่3นะคะ จะเป็นสายเรสเทนค่ะ สายเรสเทนนะคะ จะทำจากผ้าคอตตอนที่ห่อที่ภายในมีฟองน้ำอยู่นะคะ เพื่อให้มีความนุ่มไม่ให้เกิดการเสียสีบริเวณแขนของเด็กค่ะ และก็จะมีห่วงติดอยู่ที่บริเวณที่นอนนะคะ เพื่อใช้ในการ ม้วนสายเรสเทนค่ะ และก็มีตีนตุ๊กแกนะคะที่ติดอยู่ด้านล่างของที่นอนค่ะ เพื่อให้น้ำหนักของตัวเด็กเนี่ยค่ะ ใช้ในการเรสเทนตัวเองค่ะ โดย นวัตกรรมที่จัดทำขึ้นนะคะ จะใช้งบประมาณอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ
สำหรับชิ้นงานนวัตกรรมของเรานะคะ นอกจากจะสามารถช่วยลดแผลกดทับ และสามารถยึดตรึงผู้ป่วยเด็กได้แล้วนั้น นวัตกรรมของเรานะคะยังมีความสวยงามค่ะ
ครับนอกจากความสวยงามแล้วนะครับผมก็ยังมีความยืดหยุ่นความทนทานความสะดวกนะครับผมที่สามารถใช้การได้ง่ายและยังสามารถให้ความปลอดภัยได้ดีนะครับผมซึ่งเหมาะนะครับผมที่จะนำไปใช้จริงบนหอผู้ป่วยครับ
ทางกลุ่มนวัตกรรมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ